สวัสดีค่ะ วันนี้ Japlesaiha จะนำเสนอ เมนูของเราวันนี้ เราทำลาบปลาไปแล้วนะคะ แต่เราจะมาดูปริมาณของปลา ฝากกดไลค์กดแชร์ กด Subscribe กับให้ช่อง Japlesaiha ด้วยนะคะ ฝากติดตามอีกหนึ่งช่องด้วยค่ะ เจเปิ้ลตาชาติ สวัสดีค่ะ มาเบิงพี่น้องค่ะเอ่อมาเบิงป่าบ้านข่อย อันนี้คือป่าบ้านข่อยเด้อพี่น้องเด้อนี่ ตัวนี้หนักแปดกิโลครึ่งเด้อค่ะ Japlesaiha บ่เคยถ่ายลงจักเทียเพราะว่าอีหยังเพราะว่าข่อยฟ้าวนำเวียกนำงานนี่เดี๋ยวข่อยสิไปใส่ปุ๋ยเขาอีกเด้อพี่น้องเด้อเนี่ยเห็นบ่ค่ะ เมื่อวานนี้ก็ทำกินไปแล้วหนึ่งตัวหนักแปดกิโลนะคะ ก็คือไข่เต็มท้องเลยค่ะ เอาเข้าตู้เย็นไว้ กินกับบ่ทันเด้อพี่น้องเด้อมื้อนี้ก็แปดกิโลครึ่งเห็นบ่ค่ะ นางงามป่าเด้อพี่น้องเด้อนี่เห็นบ่บ่แม่นงูเขียวบอกพระจันทร์ดับเด้อพี่น้องค่ะนี่เห็นบ่ไข่เต็มท้องเด้อค่ะ อยากบ่อยากบ่ว่าเสียดป่าสมเด้อค่ะนี่แปดกิโลครึ่งนี่หนักหนักเด้อพี่น้องเด้อนี่ข้อยถืออยู่จั่งซี้ข้อยก็หนักเด้อพี่น้องเห็นบ่สดๆเลยเด้อค่ะนี่น้ำย่อยโปกๆนี่เบิ่งนี่น้ำนี่เห็นบ่นี่สิให้เบิ่งปลานี่มันสดบ่พี่น้องขานี่ปลาสดมากเลยค่ะนี่อ่าก็คือปลาบ้านข่อยนี่บ่อึดอยู่อึดกินเด้อพี่น้องเด้อฝนตกมาก็ยกสะดุ้งแล้วก็ได้ปลาเนาะค่ะเนาะเนี่ยยกปลาเด้อเนี่ยเห็นบ่ค่ะ ได้ทุกมื้อเด้อพี่น้องขานี่ อืม เพราะว่าตัวข่อยมีแรงสะดอกสะดุ้งยกปลาพี่น้องนี่ อ่า เห็นบ่ค่ะอืมอ่า ฝากว่าเขามาติดตามฟังนิทาน Japlesaiha นำเด้อพี่น้องเด้ออืมบักพระจันทร์ดับ กูอยากรู้ อืม ว่างูเขียวน้อยมึงอะน่ะเฮ้อมันที่ซ้ำนี้บ่ฮะบักฮาพระจันทร์ดับมึงเห็นบ่นี่กูอธิษฐานจิตแล้ว สาธุเด้อสาธุขอให้ท่านนี่ขึ้นมาให้ข้าพเจ้านี่ ได้มาอยู่มากิน ให้อิ่มอยู่อิ่มท้องแล้วก็เพื่ออยู่ให้มีประโยชน์ ต่อชาวโลกเขา เข้าใจบ่บักพระจันทร์ดับฮะมึงด่าอีหยังกูก่อมึงว่าอีหยังกูฮะมึงบอกว่าไปอยู่ในอีสายห้าบ่อีสายห้าแบบใดจ๊ะฮะสายห้าแบบไหนพระจันทร์ดับมึงเห็นบ่นี่บ้านกูบ่อึดอยู่อึดกินมึงเห็นบ่นี่บ่ต้องไปหาซิตอกซิแตกทางใดแล้วกินอยู่บ้านเจ้าของกันเรียบร้อยฝากพิจารณาในเด้อจ้าของมึงอีหยังงูเขียวงูเขียวกับกาบกะวายป๊าดกูบ่เคยพบบ่เคยพ้องูเขียวลอยอยู่ในน้ำเออลอยอยู่ในน้ำก็ว่าพญานาคกูแล้วมึงเงิดแฮงนี่มึงว่าอีหยังนี่มึงเห็นบ่นี่มึงว่าอีหยังนี่โคตรพญานาคเลยแหละมึงเห็นบ่นี่โตใหญ่กว่างูเขียวอีกแถมนี่เห็นบ่เพิ่นโผล่ขึ้นมานี่ให้กูได้มากิน เออ เป็นอาหารเลี้ยงครอบครัวพวกกูนี่ให้มีชีวิตเจอเห็นบ่นี่เอออยู่แล้วก็มีประโยชน์บ่ได้เป็นมือมุ่นเมาสารละทอละที่อีหยังเลยเข้าใจบ่อืม แต่สัตว์มึงก็มานี่มึงเห็นบ่นี่มามาเปิดเนี่ยเปิดเห็นบ่มึงสิมาสร้างพญานาคอยู่บ้านกูก็ได้นี่เห็นบ่บ่อืดนี่ใหญ่ก็โตนอ่างูเขียวของมึงอีกตัวฮะมึงว่าอีหยังมึงบอกอีหยังให้กูมึงเห็นบ่นี่กูหนักเลยนี่มึงเห็นบ่นี่เออพูดหนักกันหนักมึงเห็นบ่นี่บ่ธรรมดานะจ๊ะสิบอกให้อืมบักพระจันทร์ดาบ พระจันทร์ดาบเห็นบ่ แตกต่างกันกับงูเขียวเด้ งูเขียวมันว่ายน้ำดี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 อุ้ยปาฏิหาริย์ วันนี้พญานาคขึ้น มือนี่พญานาคก็ขึ้นบ้านกูคือกันมึงเห็นบ่นี่ มึงเห็นบ่พญานาคนี่อืมใหญ่ก็ของมึงมาอีกมากราบมาไหว้ของกูนี่ให้ได้กินพร้อมนี่เห็นบ่นี่ กินอิ่มพร้อมนี่ได้บุญได้กุศลพร้อมมึงเห็นบ่นี่เอออิ่มอิ่มกันนี่จักครัวเฮือนนี่มึงเห็นบ่นี่อืม อิ่มแล้วเพิ่นก็เป็นบุญเป็นกุศลเพิ่นเสียสละชีพเพิ่นอันนี้งูเขียวอีหยังของมึงว่ายไปในน้ำตึ๊ดๆๆเหี้ยเข้าไปในหูโตซ้ำนี่ก้อยนี่กราบไหว้สร้างพญานอกพญานาคขึ้นมามึงเป็นอีหยังมึงอิจฉาเขาบ่เว้าตายแต่คนอื่นเขาว่าอิจฉาเบิ่งเจ้าของซะก่อนน่ะมึงล่ะแฮ่งโตอิจฉาเออเฮ็ดอีหยังขึ้นมาก็เฮ็ดคือเขาเบิดทุกสิ่งทุกอย่างเลยเว้าตายแต่คนอื่นเขาหลอกเขาล่ำก็ว่าเขาล่ำเลียนแบบว่าเจ้าของบ่เลียนแบบบ่จ๊ะ ฮะกูกินเขาอีใหม่ๆสิสำลักออกมาตายก่อนนี่จักหน่อยนี่อืม บัดมึงบ่เลียนแบบบอกกูถามแน่ มึงบ่เลียนแบบบ่ บ่เลียนแบบบอกกูถามดูเอองูเขียวแลนกายก็บอกว่าพญานาคขึ้นพญานาคขึ้นแล้วก็เออตั้งศอกตั้งซื่อให้เอาพญานาคลงแล้วก็มีการล้ำพะนะมีการล้ำพร้อมกูละมาเงิดแฮงเออปะทางอันอีกทางนึงอิหยังของเขาเนี่ยล่ะเฮ็ดล้ำขึ้นก็บอกว่าเขาไปเลียนแบบเออไปเลียนแบบบ่บ่ได้เลียนแบบหยังเลยค่ะเขาก็ล้ำได้คือกันเข้าใจบ่มึงน่ะมันโตอิจฉาเข้าใจบ่ผู้นั้นผู้นี้เฮ็ดก็ย้านแต่เขาน่ะมันเลียนแบบมึงน่ะกำลังเลียนแบบเขาอยู่เดี๋ยวนี้มึงเข้าใจอีบ่เออเลียนแบบเขาเข้าใจบ่ เออเฮ็ดพญานาคขึ้นมาแล้วก็มากราบมากไหว้ผู้ใดให้ ให้แล้วก็เออศูนย์ฟืดฟืดฟืดขึ้นมึงสิศูนย์หาสิแตกอีหยังเออคันมึงนับถือมึงก็นับถือของมึงไปแต่แหม่คนอื่นก็บ่นับถือแหมเข้าใจอีบ่เออมองให้นับถือก็เยอะแยะพญานาคพญานาคก็เยอะแยะมึงเห็นบ่ผุนบ้านกูมึงเห็นบ่วัดคำชะโนดมึงเห็นบ่เออวัดคำชะโนดมึงเห็นอยู่บ่ค่ะอืมพ่อปู่ศรีสุโธแม่ย่าปทุมมามึงเห็นอยู่บ่ศักดิ์สิทธิ์ยิ่งนักมีตั้งแต่โบราณโบราณมาแล้วก็จารึกในตำนานด้วยค่ะเห็นบ่มึงเห็นอยู่บ่มึงเป็นบ้าบ่มึงบ่ย่านฟ้าลงหัวบ่จักหน่อยนั่นไปหาเฮ็ดแปลกๆเขาเด้อมึงระวังนะจ๊ะมึงสิเป็นร้ายต่อไปนะจ๊ะเข้าใจบ่เออเจ้าหน่อยเพิ่นก็สิเฮ็ดเป่าพ่นไฟจะหัวมึงบัดนี้ <laughs> <laughs> มึงบ่ต้องมาด่ากูว่าผัวกูซ้ำเศร้าซ้ำแลงหึ บักตะวันดับอ่าว่ากูว่ากูเป็นบ้าเป็นบอว่านมกูลีบบักปอบมึงมันเป็นหนักหัวมึงบ่เออกูบ่มีนมกูคือเห็นเลี้ยงลูกกูได้เออนมลูกกูคือกินนมกูได้เบิดทุกคนอยู่ของมึงอีหยังเออลูกก็บ่มีมาเสือกด่ากูอีกว่าบ่มีนมนมบ่มีฮิบ่มีกะยุงกะย่าน้ำกูเห็นว่านมกูแบนกะด่ากูว่าลิตนผัวเด้นมก็บ่มีแบนกะแบน เออเออผ่านศึกผ่านร้อนผ่านหนาวมาเท่าใดแล้วมันก็เรื่องของกูมันก็เป็นความสุขของกูมึงเข้าใจบ่กูใส่ผู้ใดสิแตกนมมันก็เรื่องของกูเข้าใจอยู่บ่กูอยู่ฮอดซุมื้อนี่เป็นฮอดแม่คนซุมื้อนี่มึงเข้าใจบ่บ่ต้องมายุ่งในชีวิตกูมึงก็นั่งได้บ่เต้านั่งเว้าแต่แวดแวดแวดอยู่นั่นฮิกก็บ่มีเออนมกันก็ยังน้อยกว่ากูอีกยังเสือกมาด่ากูอีกเข้าใจบ่ด่าก่อนสิด่านมกูมึงอะเบิ่งนมเจ้าของซะก่อนกูบ่ได้อวดได้อ้างว่าสิใหญ่สิน้อยเข้าใจบ่กูสำคัญที่หัวจิตหัวใจเออสำคัญที่ดวงใจและจิตใจของคนเนี่ยมันมีความสุขมีความสะอาดความบริสุทธิ์เข้าใจยี่บ่สิตายซะบ่มายากกูว่าสิยากอีหยังมายากน้ำนมกูอืม โอ้ นมกูน้อยกูก็คืออยู่ได้อยู่กูบ่เฮ็ดเป็นอีหยังไปเบิ่งเอื้อยมึงดูแฮงน้อยกว่ากูอีกตัว อะ ย่างก็แก๊ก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 นมใหญ่ส่ำใดเดี๋ยวนี้มั่มกูขี้คร้านกูบ่อยากเป็นคนสมองปัญญาอ่อนเพราะกูสิมานั่งท่ามานั่งตรวจนมอยู่เข้าใจบ่เออกูก็แพ้พอดีตัวผู้ใดเฮ็ดนมซิลิโคนมากูก็แพ้เบิดตัวเขาเสริมนมกูก็แพ้เขาเบิดตัว เอาที่ว่าความดีความงามเนี่ยมึงเห็นบ่นี่เออมึงเห็นบ่กูได้ปลามาแล้วกูก็แบ่งไปให้พี่ให้น้องกูกินมึงเห็นบ่นี่ เออแบ่งให้ชาวบ้านเมื่อวานนี่กูก็เอาเป็ดไปให้ชาวบ้านกูกินผู้ละโตสองโตกูที่โตนเขาเจ้าบ่มีโคบอกโควิดสมองมาหมายังปัญญาควายคือมึงน่ะบักบักบักพระจันทร์ดับมึงคิดได้บ่ว่ามึงสิเพื่อแพ้อีหยังกับอยู่กับเขาเนาะอยู่ในกินมึงแห่งหลายตัวมึงก็หาแจกเศร้าบอกเศร้าบ้านทำไมมึงสิเอาไอ้กูอีหยังว่ากูนมลีบนมลีบนมลีบกูไปฟาดหัวมึงบ่เออนมกูเหี่ยวกูก็ยอมรับมันสิเป็นอีหยังเออบักห่านี่แม่คนเฮาเกิดมามันก็ต้องมีอันเออย้อนยานเป็นเรื่องปกติเป็นเรื่องธรรมชาติของมนุษย์มึงได้ไปเรียนอยู่บ่มึงไปบวชหาสเต็กอีหยังบวชแล้วบ่รู้เรื่องเออทุกขังอนิจจังอนัตตาสังขารไม่เที่ยงนะมึงเห็นอยู่บ่แม่มึงสิมาตึงอยู่ตลอดจะบอกกูเป็นเด็กน้อยสิบเจ็ด สิบแปดปีเพราะสินมตั้งหน้าซีดหน้ากูอยู่ซุมื้อปอบมึงกูเฒ่าขึ้นมาลูกกูก็กินนมกูพอแห้งแล้วเออสองคนพุ่นน่ะ มันสิมาสี่แม่มันหยังปล่อยกันเสือในออกกันรุ่นกูนี่แล้วมันต้องตกแน่จักหน่อยแหละมึงบักคามึงมันต้องมีตกเข้าใจบ่กันบ่มีเสือในน่ะนะมึงไปเบิ่งของแม่มึงเข้าใจยี่บ่แม่มึงเอ้ยกูละมาเงิดแฮงว่ากูว่านมลีบมึงไปพิจารณาเลยคันเฒ่ามาแล้วเนี่ยคันบ่ศัลยกรรมนะคันศัลยกรรมมันสิตั้งหน้าตั้งซีดหน้ามึงอยู่ตลอดมึงก็ไปศัลยกรรมเด้อเข้าใจบ่ มึงไปหาถามเบิ่ง ซุ่มเด็กก็ศัลยกรรมนมนั่นมันจะซีหน้าตลอดบ่มีตกดอกมันเป็นซิลิโคนมึงเข้าใจบ่มันหนักกะหนักมึงเข้าใจบ่ทรมานก็ทรมานเฮ็ดเพื่อคนอื่นเฮ็ดหาสิแตกอีหยังเฮ็ดเพื่อเจ้าโตเจ้าของนี่กูอยู่สุขสบายดีนี่นมกูรีบๆนี่รีบมันจะรีบซ้ำใดกูเปิดออกเนี่ยมันกำกับซ้ำฝ่ามือกูคือเก่าแล้วบักปอบมึงก็บ่หาอวดหาอ้างภาษานมซื่อๆอุ้ยแฮงบ่มีอะไรแฮงดีเออมันหนักเข้าใจบ่อยู่มีความสุขสิตายแล้วกูบ่ได้เพื่อทำเพื่อผู้ใดกูต้องมานั่งเจ็บนั่งปวดใส่อัน หนักๆเพื่อคนอื่นเขาดิบ่เอาค่ะชีวิตกูนี่ต้องมีความสุขด้วยตัวของตัวเองเข้าใจบ่บักพระจันทร์ดับกูฝากไว้แค่นี้แหละบ่ต้องมาห่อนกับนมกูบักห่ามึงเออเบิ่งมึงซะก่อนบักห่าห้ามรีบห้ามรีบห้ามรีบบักห้ามรีบบักพระจันทร์ดับบักห้ามรีบบักห้ามรีบบักพระจันทร์ดับรีบเบิดทุกสิ่งทุกอย่างเลยจอยบักขี้กระตึกมึงไปหากินยาขี้กระตึกเลยเข้าใจบ่เบิดบ้านเบิดเมืองน่ะมึงไปมึงบ่แม่นเบิดบ้านเมืองหรอกกูว่าผิดมึงพาครอบครัวไปกินยากาขี้กระตึกเลยเข้าใจบ่บักห้ามรีบห้ามรีบห้ามรีบอืมห้ามรีบกับใครก็ดมรีบเข้าใจบ่กันห้ามรีบมันบ่ได้เมียบ่ได้เมียบ่ได้ผัวมันบ่ได้ผัวห้ามรีบห้ามรีบน้ำรีบมันยังได้ผัวได้ผัวได้เมียเข้าใจบ่บักตะวันดับแค่นี้แหละพี่น้องขาฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยนะคะปลาเราไปแล้ว โอ้ยมีความสุขดี โอ้ยได้กินปลาไม่ได้กินงูเขียวงูเขียวหน่อยงูเขียวหน่อยงูเขียวหน่อยไปแล้วเด้อพี่น้องเด้อพญาสัตว์ชวนก่อนไปใส่ปุ๋ยละขอไปใส่ปุ๋ยอันเข่ากันพี่น้องขาอืม หาเข่าเฮ็ดเข่าก่อนไปกันเด้อค่ะสวัสดีค่ะฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยนะคะสวัสดีค่ะ เห็นบ่นี่บ่เคยสิโซ่เลยนี่โตไงนี่บ่เคยสิโซ่เลยนี่อยู่ในกินไปแล้วพี่น้องค่ะสวัสดีค่ะ โอ้ยโอ้ยหนักโอ้ย